Jookkui ฮอบบี้เวิลด์ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับ พบกันแล้วกับจุ๊กกุ่ย Mini โฟร์ Wheel ครับ วันนี้ได้รับพัสดุจาก Racer Hobby and Mini โฟร์ Wheel ครับผม ตัดกันเลย ฮะ ก็ตามที่ คลิปที่เป็นอัปเดตข่าวนะฮะ วันนี้เราก็ มาพบกับตัวที่ Reproduct ครับผม ซึ่งจะเคยออกมาแล้วเมื่อปีสองปีก่อน แล้วก็ได้รับความนิยม อยู่เหมือนกันฮะ จนหมดไปแล้ว แล้วก็นี่มา ทำใหม่ฮะ เป็น Reproduct ซึ่งเป็นรถกระบะสองแบบนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระบะสีดำ มีชื่อว่า Jolly Joker ฮะ แล้วก็ อีกคันเป็นสีเหลือง ชื่อว่าชื่อว่า Sunny Shuttle นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะ เปรียบเทียบกับของเก่านะฮะ เราแกะก่อน ตัดกลางเลย ห่อมาอย่างดีฮะ ขอบคุณ อ่า Racer Hobby มากๆครับ ร้านจะอยู่ที่จรัญสนิทวงศ์ยี่สิบเก้าทับหนึ่งนะครับ มี มีรางมีแข่งด้วย ก็ใครสนใจก็ search Facebook ด้วยคำว่า Racer Mini โฟร์ Wheel นะครับ ตามลิงก์ ตามลิงก์ตรงนี้ครับ ตามลิงก์ตรงนี้ เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ให้ที่ อ่า คอมเมนต์ด้วย เผื่อใครอยากจะไปเล่นที่รางฮะ จรัญสนิทวงศ์ยี่สิบเก้าทับหนึ่ง ครับผมก็จะเป็นนี่ฮะ Jolly Joker กับ Sunny Shuttle ซึ่งรหัสฮะ อ่ะ กล่องละสี่ร้อยสาม สี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับ ถ้าไปซื้อที่ร้านหรือสั่งซื้อแล้วบอกว่าดูรายการจุ๊กกุ่ยมาจะมีส่วนลดนะครับ ก็ลองถามดู อ่า Sunny Shuttle จะออกมาก่อนนะฮะ เก้าห้าสองเก้าเจ็ด แล้วก็ Jolly Joker จะเป็น เก้าห้าสองเก้าแปด ครับผม ซึ่งอ่ะเราดู Sunny Shuttle ก่อนแล้วกัน Sunny Shuttle นะฮะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบกับตัวเก่า ครับ ซึ่งตัวเก่าเขานะคะเขาจะเป็นรหัส เก้าสี่เก้าแปดสาม ครับผม นะฮะ เก้าสี่เก้าแปดสาม กับ เก้าห้าสองเก้าเจ็ด นะฮะ ด้านหน้าเหมือนกัน เหมือนกันเปรียบเลยฮะ สันฝั่งนี้ ก็ ต่างกันที่รหัสเฉยๆครับผม นอกนั้นเหมือนกัน ครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ต่างที่รหัส อันนี้ก็เหมือนเดิมฮะ เปียบ สรุปคือ ตัวนี้เหมือนเดิมเปียบเลยครับ เปลี่ยนแค่รหัสอย่างเดียวฮะ นะครับ เราจะเปิดในกล่องดูกัน ตัวนี้เป็น เอ อาร์ Chassis นะครับ โครงเป็น เอ อาร์ ตัว body ก่อน body จะเป็นกระบะสีเหลืองเนี่ยครับ มีกระจก มีกระจกด้วย นะฮะ มีกระจก อยู่ข้างใน เป็นกระจกสีชา สี สีขุ่นๆอย่างนี้ สามารถเห็นข้างในได้แต่ว่าจะมืดหน่อย แล้วก็ มอเตอร์ตัวนี้จะเป็น มาบูชิครับผม มอเตอร์จะเป็นมาบูชิ เฟืองจะเป็น สี่จุดสอง ต่อหนึ่ง ให้เฟืองมาชุดเดียวนะฮะ สี่ สี่จุดสอง ต่อหนึ่ง ก็ยางจะเป็นไซส์ขนาดเล็กนะฮะ ข้างกล่องเขาจะเขียนว่ายางขนาดไซส์ ฮะ small diameter mesh wheel ครับผม เป็นยางไซส์ขนาดเล็ก small diameter ครับผม ล้อก็เป็นเล็กฮะ เป็น ซี่ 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 ซึ่งซี่เขาก็ทะลุนะครับ แต่ว่าเป็นแบบทะลุน้อยครับ ก็สวยงามดี ฮะ ซึ่งวัสดุเป็น พี อี ครับผม พี อี ซึ่ง ถามว่าวัสดุ พี อี คืออะไรก็ลองไปดูตอนเก่าๆดูฮะ แล้วโครงเป็น เอ อาร์ ครับผม สีดำปกติธรรมดา เอ บี เอส ธรรมดาเลย ตัวนี้จะเป็น อ่า เอาไว้ประกอบกับ อ่า ตัวโครง เอ อาร์ ครับ ตัวนี้จะวางไว้บนปีกอย่างนี้ ครับผม แล้วก็จะมีตัวล็อก ก็คือจะเป็นล็อกด้านข้างแทน ไม่ใช่ล็อกด้านหลังแล้ว ครับ นี่ก็เป็น part สีดำ สติกเกอร์ฮะ ก็เป็น metallic ฮะ Sunny Shuttle ซึ่ง เขาก็ ใช้สติกเกอร์รหัสเดิมฮะ เห็นไหมฮะ สติกเกอร์รหัสเดิม เก้าสี่เก้าแปดสาม ครับผม เป็นสติกเกอร์รหัสเดิม พิมพ์ พิมพ์เดิม ไม่ได้แก้เลข แล้วก็มีคู่มือประกอบ แล้วก็ใบคำเตือน ครับผม สรุปคือที่เหมือนเดิม ก็มี มีสติกเกอร์อะของข้างในฮะ ตัวรหัสจะเป็นรหัสใหม่ เนี่ยครับ ซึ่งตัว Sunny Shuttle นะฮะ ของเก่าผมเคยมีประกอบเอาไว้แล้ว แต่ว่าผมเปลี่ยนล้อ เปลี่ยนล้อแล้วก็ไปพ่นสีเขียวฮะ เป็น อ่าลายไปซะแล้วอ่าก็น่ารักดีครับ แล้วแต่คนชอบ ข้างหน้าก็ทาสีทอง ซึ่งฝีมือการทาสีผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ฮะ เวลาประกอบแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ ก็คือนี่ถอดให้ดูฮะ ก็คือใส่ตรงนี้นะครับ ยึดน็อตสองรูนะฮะเขาจะมีในคู่มือประกอบเขาเขาเขาจะบอก ถ้าเกิดว่าประกอบไม่เป็นฮะ ก็เนี่ยดูตามนี้เลย หันหน้าแบบนี้ฮะ เอาด้านยื่นไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ใส่ปีกไว้ยึดน็อตสองตัวนะฮะแล้วก็เอา body ตรงนี้นะฮะวางเข้าไปในรูนี้ครับผม อันนี้ก็เป็นตัวล็อกฮะ ตัวล็อกปึ๊บ อ่าครับ ด้านหลังก็ไม่ไม่ได้ใช้ตัวล็อกก็เป็นตัวล็อกด้านข้างแบบนี้แทนอ่าเป็นตัวล็อกของกระบะครับผม ต่อมาฮะมาถึงคราวของ Jolly Joker ครับ Jolly Joker ตัวใหม่ เก้าห้าสองเก้าแปด ซึ่งตัวเก่านะฮะ ตัวเก่าจะเป็น เก้าสี่เก้าแปดสี่ ครับ ต่อจาก Sunny Shuttle เมื่อกี้ ข้างหน้าเหมือนกัน ด้านข้างก็เหมือนเดิมเปียบ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็เหมือนกันฮะ เหมือนกันหมดเลย เปลี่ยนแค่ตัวเลขเฉยๆ ครับ เปิดดูกัน ฮะ ก็ ตัวกระบะ ตัว body ฮะ เป็นสีดำ เหมือน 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 เหมือนกันเลย แต่เป็นสีเหลืองกับสีดำนะฮะ เฟืองให้เหมือนกัน มอเตอร์ฮะ มอเตอร์ ตัวนี้เป็นของ เอส เอ็ม ซี ครับผม เป็นมอเตอร์แบบเดียวกับ Big Wig นะฮะ ฮะ มอเตอร์ เอส เอ็ม ซี หัวจะใสๆหน่อย เป็นแบบเดียวกับ Big Wig ใครอยากจะทราบว่าแรงกว่าหรือไม่ ก็ไปลองดูครับ ไปลองดู ยางก็เป็นแบบยางเล็กฮะ ล้อเหมือน ล้อเหมือนกัน ล้อเหมือนเมื่อกี้ พี อี เหมือนกัน โครงเหมือนกัน ตัวล็อกเหมือนกัน อ่า part ดำเหมือนกัน สติกเกอร์ฮะ สติกเกอร์ก็เป็นรหัสเดิมเหมือนกัน นะฮะ โฟกัสนิดนึง ฮะ เก้าสี่เก้าแปดสี่ เหมือนกันเลย เป็นรหัสเดิม อ่า แล้วก็ใบประกอบฮะ ใบคู่มือประกอบ จะเปิดให้ดูว่าเนี่ยฮะ เขาจะมีวิธีประกอบไอตัวปีกนี้ด้วย ปีกตัวยึด ฮะซึ่งก็เหมือนเดิมฮะตัวที่ผมประกอบแล้ว คันนี้ผมประกอบแล้วจะได้แบบนี้ อันนี้ใส่โลผิดผิดด้านนะฮะไม่ต้องไปสนใจมันเพราะว่า โลฝั่งนี้ผมเอาไปวิ่งจน รูมันแตกไปแล้วนี้ก็เลยใส่โชว์ไว้เฉยๆใส่ด้านล่างโชว์ไว้เฉยๆจริงๆโลต้องอยู่ข้างบนนะครับเพราะว่าเนี่ยสังเกตดูว่า โลมันจะเฉียงขึ้นถ้าไว้ข้างล่างโลมันจะเฉียงขึ้นซึ่งก็กระเด็นหลุดรางครับ ต้องให้เฉียงลงก็คือต้องใส่ด้านบนเท่านั้นนะครับ นะฮะ สติกเกอร์ที่ติดมาแล้วก็เป็นเนี่ยฮะ Super Gripper อะไรไม่รู้ พี เอ็ม Speed Disc ห้าห้า เอ อาร์ Chassis Jolly Joker ไอ้ล้อของเขาฮะ Jolly Joker นะฮะ Color Works Custom Paint ฮะอะไรของเขาไม่รู้นี่แหละครับ ก็ตัวล็อกก็เหมือนกันเหมือนเดิมเลยนะฮะ ก็ ล็อกที่เดิมที่เดิมครับผม ฮะ ก็สวยดีฮะกระบะเท่ดี วางคู่กันก็เท่ดี นะฮะ Sunny Shuttle ผมเป็นลายแล้ว แล้วก็ Jolly Joker ครับผมก็ประกอบแล้วก็จะได้ แบบนี้ Jolly Joker สวยงามครับผม ฮะสำหรับคนที่สนใจฮะอย่าลืมติดต่อไปได้ที่ Laser Mini โฟร์ Wheel Drive ครับผมจรัญ ยี่สิบเก้าทับหนึ่ง มีรางให้เล่นด้วยนะครับมีแข่ง มีแข่งตลอดนะฮะก็ลองติดตามได้ที่หน้า Facebook เขา เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เลเซอร์ มินิ โฟร์ วีล ไดรฟ์ ครับขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์ร้านครับผม จุ๊กกุ่ย Mini โฟร์ Wheel สวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากคอมเมนต์และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามชมรายการ Subscribe เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ซี สแลช JookkUI Channel ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช JookkUI ฮอบบี้เวิลด์